บัญชีคำภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ชุดที่ สิบเอ็ด กระจับ กระดังงา การเวก กฤษณา กลมกลืน กลั่นแกล้ง กล้าแกร่ง กสิกรรม คนพาล ครอบครอง คร่ำคร่า ครื้นเครง เครื่องตัดไฟอัตโนมัติ จำปา จำปี ฉุกคิด ชมพูพันทิพย์ ตื่นตระหนก ถลัน ถวาย ถาวร ทรามเชย ทรนง ทยอย ทะเล้น ผกากรอง ผักตบชวา พยัคฆ์พเยิด พวงชมพู พวงแสด พยอม เรือสำเภา ฤกษ์ ไหลบ่า พรั่งพรู ไม่ถือตัว ลำห้วย จาบัน จักรวาล ช็อก โมก ละเมียดละไม ละล่ำละลัก สวนสาธารณะ สะพานไฟ สายหยุด สารภี สุพรรณิกา เสียหลัก อุบัติเหตุ หรืออุบัติเหตุ